ผู้ใดยังไงไว้นั่น
เข้าไป งวดที่สามใช่ไหม
ต่อไปงวดที่สาม
อ๋อ งวดแรกเราไม่ได้มาถ่ายทำให้สามศูนย์แปด งวดที่สองเรามา อืม
อาถูกสิบหกดอกสาธุสาธุเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ครับ อ่ะ ครับมาแล้วบอจุดธูป
เข้ามาไหว้เพิ่นเด้อ
มาแล้วบอบอได้จุดธูปบอกเพื่อนเนาะครับเนาะ
ทูบบอกเพิ่นเด้อ
นะครับมา
นี่ครับไลฟ์สดนะครับทางช่อง YouTube
นะครับผม นะครับทาง นะครับ เอฟ ซี นะครับเราจะได้โชคนะครับร่วมกัน
อาแม่จุฬามณีซอยเนเด้อ
อยู่ที่วัด
เทพเทพจุฬามณี
วัดศรีสว่างครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ วัดบ้านโคกสะอาดใช่ไหม
จุฬามณีเทพเทพ
นะครับวัดศรีสว่างบ้านโคกสะอาดอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ นะครับพี่น้องที่จะเดินทางมานะครับขอโชคขอลาภหรือว่า
อ่าทูบสิบหกดอกมาจุดสุคนสุคนเด้อ
นะครับมาร่วมทำบุญ
ฮะ
มันมาจากไหนเนาะ
คนจังไหนเนาะบาด
มาจากไหนเนาะเห็นเนาะ
ให้ทุนเพิ่นเด้อคันอยากได้ให้ทุนเพิ่น
ถามเพิ่นเนี่ยครับมาจากไหนเนาะ อืมมาจากไหนเนาะ
เป็นหยังล่ะ
บอกออกไปเลยคันอยากได้นะบอกออกไปเลย
อืมอืม
เป็นหยังล่ะ
อืมอืม
บอกออกไปคันแมนบอกออกไปเลย
อืม
คันแมนบอกออก
จากไหนครับ
บอกออกอย่าอยู่ซื่อๆเว้า
ถามคนมาเหมือนกัน
คันแมนเว้า อย่าหยอกอย่าหยอกเว้าเลย ออกมาเลยคันแมนน่ะว่าออก อย่าหยอกนะ
อ่าในใดก็ออกมาเด้อ
อย่าหยอกนะคันแมนน่ะออก
อ่าไว้ยาก็ไว้ จะไว้จะก็รอเราละนี่นี่เอาเลยอนุญาตแล้ว
คันแมนออกเลยอย่าหยอกออกเลย
มีได้ใดบอกมาเลยบัดนี้
ออกเลยคันแมนออกเลยอย่าหยอก
อยากหูอยากเห็นอะไรอยากในบอกมาเลย
จุดธูปทุกคนจุดธูปทุกคนเด้อ
เออ จุดธูป
ทุกคนจุดธูป
จุดธูปทุกคนเดี๋ยวเพิ่นสิให้จุดธูปทุกคนเด้อจุดธูปทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
จุดธูปทุกคนทุกคนมาในนี้จุดธูปทุกคนเพิ่นสิบอกเพิ่นสิให้ให้โชคลาภเพิ่นสิให้
ที่หายโชค สาธุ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 เอาไปจุดในทูบเด้อ
เออเพิ่นสิให้โชคให้ได้มาซอยบูรณะบ้านนำก
จุดให้ช่องคนสุรินทร์ทีวีด้วยเด้อั
นเพิ่นสิให้ทุกคนทุกคนเด้อสาธุสาธุสา
ช่องคนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วก็สาธุสาธุ
เอาเด้อ
ตามให้ด้วยเด้อ
เตเลกินน้ำเด้อ อันอื่นหาตลอดเตเลกินน้ำได้อันอื่นได้
ผมผมรู้เหรอที่เป็นแบบเป็นแบบไหนเป็น อันไหนคนอยู่ยูทูบอ่ะ
แม่เทพกับแม่เทพเด้อ
อ่า อืม คนมาจากไสเนาะนี่เนาะ อ่ะ
เป็นจะไหนเนาะคุณพี่เมื่อกี้นี่
ครับ อืม
เป็นหยังล่ะ
อยู่ๆก็วูบ
ไม่รู้กระโบกอืม
แบบ เออ
อืมอืม
ที่ไปเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นหยัง
อืม
บ่ฮู้เรื่องเลยว่ะ
อืม
คือ
บ่เพิ่นเหยียบตั้งแต่นั่งอยู่นี่แล้วล่ะแต่มานั่งอยู่นี่แล้วขนลุกวันนี้ก็
อืม
แบบบ่แม่นว่าบ่เชื่อแต่ว่า
อ่า
อยู่ๆเพิ่นก็ บอกบ่ถูก
อืม
อือ
เหมือนเหมือนจะเทียมนะ
มันวูบไปเลยแบบบ่แม่นตัวของเจ้าของอะ
อืม อืม พี่น้อง คุณพี่อยู่ไหนครับเดินทางมาจากไหนครับนี่
อยู่ฝรั่งเศสเดินทาง
คุณพี่เดินทางมาจากฝรั่งเศส
มาแต่ฝรั่งเศส
อืม เพิ่งเพิ่งเคยมาใช่ไหมครับ
มาสองสามเทื่อมันน้องชายมาบวชอยู่นี่แต่ว่าคันมานั่งจังซี่เพิ่งมามื้อแรกนี่น่ะ
อืม อืม เดินทางมาจากฝรั่งเศสเนาะ
มาเป็นครั้งแรกมาที่มานั่งตะเคียน
ครับ
จะมานั่งแต่ว่ามาทำบุญนี่มาอยู่สองสามเทื่อมาอยู่ แล้วน้องชายมาบวชอยู่นี่ก็เลย สาวบ่ชวนมาเมื่อเช้านี่
อืม อืม
แต่ก็ขนลุกแต่เช้าแล้วแหละนั่งอยู่นี่ก็ขนลุก
ครับ มิ เมื่อกี้มีอาการแบบไหนครับ
อยู่ๆก็ วูบมาเลยบ่แม่นโตของเจ้าของบ่เป็นโตของเจ้าของ
อ๋อ ครับ
มือนี่ละสิเฮ็ดให้ดีให้งามเบิดทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้เรียบร้อย
อืม
เอามาหรือยังเหรอ
อ่ะ
เรา
อืม
ทั้งคุณไปอยากกินเราละ
มาที่เอสก่อน
ผู้ใดบ่เขียนเลขแปด บ่เขียนไว้เด้อ
อืม อันนี้บ่ได้เขียนหรอกนี่อันนี้บ่เขียนแท้ละแต่ว่านี่บ่เขียน
แต่อันนี้เลขศูนย์เนาะ
ครับศูนย์หืมใส่
นี่เลขนี่
ตัวใด ฮะ
นี่หนึ่งนี่เลขศูนย์
แม่นศูนย์หนึ่งหรือศูนย์เจ็ดเอา นี่
คันบ่ศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ด
บ่ศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ด
เนาะ
อืม
แม่นอยู่ เออเนี่ยเป็นเจ็ดก็ได้ ศูนย์เจ็ด
บ้านโคกสะอาดอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
จ้ะนี่เอาตัวนี้มาใส่น้ำก็ได้ที่เพิ่นเขียนไว้นี่ฮะ
อืม อืม
ศูนย์เอ้ยแปดศูนย์เจ็ด
มันแม่น เออสวยเนาะ
งามอยู่
แปดศูนย์เจ็ด
จ้ะไอ้ตัวนี้เป็นหกสี่เด้อนี่
อืม ฮะ
นี่นี่ทั้งเส้นนี่
เออ อันนั้นเออเนาะ
นี่ได้เลขหก
ก็เออ เนาะชัดเจนเนาะ
จ้ะนี่เลขหกนี่เลขสี่
อืม
แมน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 
อืม
มันอาจจะเป็นไปจังสี่ก็ได้เด้อนี่ตัวเลข
เนาะ อาจจะเป็นไปได้
หกก็เลขสี่
นะ อ่ะเมื่อกี้เพิ่นเรายางไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเราก่อนเราเห็นตัวใด เจ๊เราเห็นตัวใดเนี่ยเมื่อกี้เรานั่งรูปๆคำๆเมื่อกี้รูปๆนะครับนั่งรูปๆแกได้ตัวไหนเห็นตัวไหนเดี๋ยวก็ดูแก
หนึ่งสี่ห้าห้าสี่ห้าเจ็ดตรงนี้เลยครับ
อ่ะ เห็นตัวไหนเนาะเมื่อกี้เห็นรูปๆคำๆ เห็นรูปๆถูๆเห็นเจ็ดสี่ห้าโอ้ยแม่นถึงใจผมเลยครับ
เห็นเจ็ดสี่ห้า
เจ็ดห้าห้า
สี่หามีบ่พอค่ะ
เป็นตัวเลข
สี่ห้าไหลอยู่ครับผม
เป็นตัวเลขอยู่ในใจผมอยู่แล้วครับเจ็ดสี่ห้า
หนึ่งมีแต่หนึ่งแปดนี่เดียเจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้าบ่
ครับเป็น ครับ
ไอ้ยะ
ไปเดียวครับ
เอาอีกอ่ะ
ให้โซ่ให้มาในรางวัลนี้ครับผม
อ่ะโชว์โชว์ครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
สามสี่หา
สามสี่ห้าเบิดครับเหลือใบเดียวเราเอาไป
นี่ครับ นะครับเจ็ดสี่ห้านะบ่ครับ
เจ็ดสี่ห้า
มึก
มีแต่
มันติดลูก
มีลิขสิทธิ์บ่ล่ะ
มีเหรอครับ
แล้วคนไหนสิบ่มีลิขสิทธิ์
ติดเนี่ย
บ่ลงบ่ส่ง ไก่ไก่ บ่บ่ไก่อยู่
สงสัยสิเพศจังว่า
ไก่อยู่จ้ะ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็มา
อืม โอ้ยสิไปตั้งกล้องไว้ดอกพี่น้องเอ้ย สงสีหิวเข่า อืม มันสั่นไหม ไหนเนาะเมื่อกี้เห็นรูปๆคำๆ เห็นรูปๆถูๆเห็นเจ็ดสี่ห้าโอ้ยแม่นถึงใจผมเลยครับ
เห็นเจ็ดสี่ห้า
เจ็ดห้าห้า
สี่หามีบ่พอค่ะ
เป็นตัวเลข
สี่ห้าไหลอยู่ครับผม
เป็นตัวเลขอยู่ในใจผมอยู่แล้วครับเจ็ดสี่ห้า
มีแต่หนึ่งแปดนี่เดียเจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้าบ่
ครับเป็น ครับ
ไอ้ยะ
ไปเดียวครับ
เอาอีกอ่ะ
ให้โซ่ให้มาในรางวัลนี้ครับผม
อ่ะโชว์โชว์ครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
สามสี่หา
สามสี่ห้าเบิดครับเหลือใบเดียวเราเอาไป
นี่ครับ นะครับเจ็ดสี่ห้านะบ่ครับ
เจ็ดสี่ห้า
เมื่อ
มีแต่สี่ห้าสาม
เอาสี่หา
เมื่อกี้เป็นรูปเห็นบ่ครับ
บ่เอาสี่หาข้างหลังไหม
เป็นรูปเห็นอยู่เจ็ดสี่ห้าบ่
สี่ห้าทั้งหลังเนาะ
แล้วก็หกหกใบหนึ่ง
เนาะ อืม
หกหกไปหนึ่งเนาะครับเนาะ
นะครับพี่เมื่อกี้นั่งรูปนะครับ อืม
เอาสองใบเลยสามใบ
อืม อืม นะอ่า อ่าดึงตัวไหนครับอ้าวดึงดึงหนึ่งหกสี่โอ้ หกสี่หกสี่หกสี่
สี่ไลท์ครับ
อ่า อืม
ไป
อืม
เป็นรางวัลใหญ่นะครับเด้อ
อืม อืม เรามักตัวไหน เจ็ด เจ็ดสี่ห้านะครับคุณพี่
ขอบคุณครับมันหมานครับผม
นั่นได้ครับหาเจ็ดสี่บ่มักบ่ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเอา
ใหญ่ สี่ห้าสี่ไว้
เอา ดึงหกสี่ กับดึงสี่ห้า อืม
หกสี่ห้าครับ
นี่ก็ยังมาเห็นสามตัวเนาะ
ติดสองใบเนาะคนใหญ่
เห็นสามตัวโอ้เพิ่นเห็นสามตัวเลย
ของมันเลี้ยงเว้ย
อืมเราเห็นของเรา
ก็ยังว่ามัก
อืม
ยี่สิบห้า
นะครับ
ยี่สิบห้าสองเดือนเป็น
เห็นเจ็ดสี่ห้าไหมครับ อ๋อเห็นเจ็ดสี่ห้านะครับเนาะ
ใบเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ใบละร้อยครับผม
ใบละร้อย
ครับมันมันนะครับเด้อ
เมื่อกี้เราเห็นเจ็ดสี่ห้านี่ครับเอานี่
ของแยกเอา
นี่เลขถูก
นี่อันนี้เลขทูบเนาะ
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่แล้วก็เห็นอยู่ต้นตะเคียนหกสี่มาครับเมื่อกี้เนี่ย
แมนแมน
อ๋อ
เห็น
สามใบ
ร่วมกันนะครับเนาะครับให้โชคให้มาในถึงรางวัลนี้ครับ
อันนี้ อันนี้เจ็ดสี่ห้าเนาะ
จ้ะ
เจ็ดสี่ห้านะครับเจ็ดสี่ห้าเด้อคุณพี่เมื่อกี้เพิ่นนั่ง
ครับมันมันนะครับ
เห็นอยู่ต้นตะเคียนนะครับ
ถึงรางวัลนี้ครับ
สาธุเด้
เห็น
อให้ถือ
เห็นสามตัวแล้วบ่ครับ
เห็นสามตัวเลย
เห็นสามตัวแล้วนะ
จ้ะ
อืม
ซื้อไว้กันลืม
อ่ะเสื้อไปกันลืมพนันละว่าอ่ะครับพี่น้อง
เดี๋ยวหาพ่อพอบัดนี้
เจ็ดสี่ห้าเห็นเราเห็น เจ็ดสี่ห้าเมื่อกี้เพิ่นเห็นเด้อนะครับพี่น้อง โอ้เพิ่นเมาตัวใดอีกเนาะท่านนั้นเนาะ ไปเบิ่งอีกก่อน
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง